เพจดังแคปทันค่ะ ดิวอริสราเป็นอะไรอยู่ๆโพสต์ข้อความแบบนี้ อ่านแล้วงงมากจ้ะแม่ทำเอาชาวเน็ตถึงกับงงเลยแหละค่ะ เมื่อเพจดังอย่างเจ๊หมอยร้อยแปดได้แคปข้อความที่ดิวอริสราโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอ ข้อความนี้มันอ่านยากมากค่ะทำให้เพจดังกล่าวถึงกับสงสัยและถามว่าดิวอริสราเป็นอะไรเนี่ย ใครก็ได้แปลให้ที หรือว่าใครแฮ็กเฟซแม่จะตีมือนะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีลูกเพจเข้ามาพยายามอ่านและแปลที่ดิวเขียนพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา เช่นเขาพิมพ์ด้วยวอยหรือพิมพ์ตอนโกรธหรือว่าเขาเขียนผิดๆถูกๆแบบก้อยจริงๆ ใครตอบได้บ้าง บางก็บอกว่าเขาพิมพ์แบบให้พอเข้าใจอะค่ะ ทำนองแบบไม่พิมพ์ตรงๆ ให้จับใจความเอาเอง เดี๋ยวพอพิมพ์คำทุกคำตรงไปอาจจะมีปัญหาก็เป็นไปได้ เราว่านางฉลาดเขียนนะ บางคนอาจจะคิดว่าเมาหรือโกรธ แต่เราว่านางไม่อยากโดนฟ้อง จงใจเขียนผิดแม้แต่สถานการณ์ที่นางใบ้คำ หรือว่าเรามองโลกในแง่ดีเกินไปวะมันดีค่ะ สิ่งที่คุณดิวเขียนเหมือนอ่านนิยายของมินชมบิวเลย เป็นต้นค่ะ เรียกได้ว่าแม่หลากหลายคอมเมนต์หลากหลายสไตล์ความคิดกันเข้าไป แต่งานนี้เป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันค่ะ ใครที่แปลออกก็ลองช่วยกันแปลดูนะคะ